สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าถ้วยร้อนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมาม่าถ้วยร้อนกันเองเลย นี่ครับนี่ชามใหญ่เลย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาแยกถ้วยกันก่อนเลยครับ อืม
ขั้นตอนแรกแยกถ้วย
นี่
ออกใน
นี่ครับ
แยกถ้วยด้านในออก
ตรงนี้ ใช่แล้วครับ
อ่า แยกออกมาแล้ว
แล้วก็เอาออกมาก่อน
อ้าว ขั้นตอนต่อไป ฉีกซองพลาสติกที่หุ้มถุงร้อน ที่หุ้มถุงความร้อน
อืมถุงไหนครับ นี่เหรอครับ
อัน อันนั้นเครื่องปรุงลูก อันนี้
เอออันนี้
ถุงพลาสติก อ่า
อืม อุ้ย กลัวมันขาดจัง
อ้าว อ่า
อืม ซองใหญ่ๆเลย
แล้วก็เอาถุงเนี่ยครับ ใส่ลงไปในถ้วย
อุ๊บ อืม นี่ใส่แล้วแกะแล้วก็แกะซองนี้
โอเค ต่อไป ต่อไปฉีกซอง เอ่อ แกะถุงบะหมี่แล้วก็เครื่องปรุง อ่า แกะเลยครับ
แกะไม่ออกก็แกะ
พยายามหน่อย
อืม อืมอุ๊ย อืม ไม่ออก โอ้ ออกแล้ว
เย้
โอเค
เยี่ยมเลยครับ แกะออกให้หมดเลย อ้าว ต่อไปฉีกเครื่องปรุงใส่ลงไปในถุงบะหมี่จ้า
ถุงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
จ้า ฉีกอันนั้นละจากเครื่องปรุง
เจอ
ใส่ลงไปในชามบะหมี่เลย
ไหนอืม
มันมีรอยมาให้ไหม
มีครับ อืม เดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อน
ได้
โอเค
ไปได้กรรไกรมาแล้วนะคะ
โอ้ อันนี้มันพริก
ไม่เผ็ดลูก อันนี้มันเป็นรส รส เอ่อ
มันได้กลิ่นฉุนๆนะครับ
อุ๊ย มันเผ็ดจริงด้วยอ่ะ แม่คิดว่ามันรสชาบู
อ้าว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่กินเอง
โอเค
ต่อไป
อืม ต่อไปก็
ต่อไปก็ เอ่อ เทน้ำ
เทน้ำลงไปในไหนครับ แม่ครับขอน้ำนะครับ
เทน้ำลงไปในถ้วยนี้เลยจ้า
โอเค เทน้ำลงในตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ
พอยังจ๊ะ
อีกหน่อยจ้ะ
ได้ยังจ๊ะ
อีกนิดนึง โอเคพอแล้ว
อืมแค่กลิ่นก็หอมแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว
อดกินเลยเผ็ด
ต่อไปเขาบอกว่าอันเนี้ยเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่างเนี่ย เติมน้ำแค่ขอบถ้วย
ให้เต็มแค่ขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ใช่
โอเค เติมน้ำเต็มขอบถ้วย
เดี๋ยวนะเติมน้ำก่อนดีกว่า แล้วค่อยเอานี้ใส่ เดี๋ยวมันฟู่
ใช่ครับถ้ามันฟูแล้วมันจะร้อน
ใช่ แค่ขอบถ้วยด้านล่างนะจ๊ะ เอาเติมอีกจ้ะ
พอแล้วครับ เอา
ให้ถึงขอบ ถึงขอบด้านล่างยัง
เอาถึงแล้วครับ
โอเค
เกินไปนิดหน่อยโอเคแล้วจากนั้นก็ใส่อันนี้ลงไป
ใช่แล้ว เอาก่อนอื่นเดี๋ยวแม่ลองเอาหมูพวกนี้ใส่ดูก่อนนะ
ครับ
อ่ะ
ส่วนถ้ามันมีหมูเหลือก็เอาไปทอดกินชุบไข่เหมือนครับ
ใช่
ไข่เดี๋ยวเอาไปชุบแป้ง
นี
ถ้าเรามีชีสนี่ดีเลย
่ ใช่ใช่ใช่ ถ้าเรามีชีสเอาชีสใส่ไปในมาม่าน่าจะอร่อยอ่ะ
แต่ว่าเสียดายไม่มีชีสแต่ว่ามีเนย
เนยมันก็ละลายหมดอะลูก มัน อ่ะ แค่นี้พอนะ
แต่ว่าละลายใส่ก็อร่อยนะครับ
อ่ะ เอาพี่ตั้งใจเป็นคนใส่ อ่ะ
one two three
โอเค
ไม่หมดครับ
เอาใส่ลงไปเอามือออก
ลงไปแล้ว โอเคมันมันมาแล้วครับมันมาแล้ว
เอาปิดฝา
ปิดฝาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้
นี่ให้มันให้มันตรง เอาไม่ตรงก็ได้ เอาไม่เป็นไร
โอเค
คราวนี้เราก็รอ
นี่ครับ
เฮ้ย มีเสียง
มีเสียงแล้วครับมีเสียงแล้วเดือดเร็วมาก
ควันพุ่งเลย
เหมือนควันในเจดีย์เลยเหมือนคนจุดธูปเลยครับตอนนี้เหมือนคนจุดธูปเลย
เห็นไหม เมื่อกี้เห็นควันไหมคะ
ไปแล้วครับควันเสียงไม่มาแล้ว
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันโดนหน้า อย่าก้มลงไปตรงรูลูก
กลิ่นเริ่มมาแล้วครับตอนนี้กลิ่นมาแล้ว
อันนี้
อุ้ยน่า
ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงเนาะ มันจะมีเสียง
ใช่ครับมันมีเสียง
นั่นไงนั่นไง
เสียงดังฟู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 เลยมีควันออกแล้วครับมีควันออกแล้ว
มีควันออกมาด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่น
อืม
มีควันออกมาทางรูเลย
อุ้ยสวย
ว้าว ตอนนี้มันก็กำลังเดือดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หมูที่เราใส่ลงไปมันจะสุกไหม
ถ้าไม่สุกงั้นเราก็ต้มต่อ
อันนี้หมูที่เหลือเอาไว้ทอดให้พี่ตั้งใจกิน
ใช่
ดูเด็กกลัว ไปนั่งสักไกลเชียว
ก็มีคนบอกให้ยึบ
ขยับมาอีกแต่อย่าเอาหน้าก้มลงไปนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามันจะไปโดนไอตรงนี้
มันร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจ๊ มันร้อน
นี่นะคะวันนี้ ถ้วยร้อนหม่าล่า ทีแรกแม่ ทีแรกอีแม่คิดว่ามันคือชาบู ถ้าเป็นชาบูอ่ะพี่ตั้งใจกินได้ แต่ว่า อ้าว ตอนแกะซองออกมา ไม่ทันได้ดูตอนข้างข้างกระปุกนะคะ พอแกะซองออกมา
ไม่กินเลย
มันพริกเต็มเลย
ใช่ครับ
พี่ตั้งใจน่าเศร้าเลยอ่ะ กินไม่ได้
อยากกินเลยอ่ะ
ไหนดูสิ อยากกินแล้วเหรอ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอซองให้แม่ดูอีกทีสิลูก ต้องต้มนานแค่ไหนเนี่ย ห้าถึงสิบนาที โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเดือดกันอย่างนี้ไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ตอนนี้พี่ตั้งใจแม่จะทำอะไรครับ
เปิดออกมาหมูสุกเลย
แล้วแม่จะใส่อะไร
ใส่ผักครับใส่ผัก
ลองใส่ผักดูนะคะ
ใส่เยอะๆครับ
แต่ว่าใส่ตอนมัน
เดือด
ต้มไปแล้วสัก
หน่อย
สักพักแล้วอะต้มไปประมาณสี่นาทีได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งคิดได้ว่าใส่ผักหน่อยดีกว่า <laughs> นี่เอาผักใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ปิดฝากันต่อเนาะ
ใช่ ฝาปิดฝา
อึ๊บ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เห็น นี่ควันขึ้นฉุยๆเลย มองเห็นไหมคะ พี่ตั้งใจ
ค่ะ จิ๊บจิ๊บ
เป็นไงควันเข้าหน้าหรือเปล่า
ไม่เข้าหรอก
ขยับมาอีกได้ลูก แต่อย่าเอาหน้าชะโงกลงไป
อืมต้องรออีกนานเลย
ให้ประมาณสิบนาทีอะจ้ะ โอเคให้มันควันขึ้นไปก่อนนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ครับเดี๋ยวเราพักไปสักแป๊บนะครับ เปิดเลยจ้ะ
นี่หลังจากที่เด็กรู้ตัวว่ากินมาม่าไม่ได้นะคะ
อืม
<laughs> ไข่เจียวที่เหลือ เอ้ยไม่ใช่หมูหมักที่เหลือเอาไปทำไข่เจียวเดี๋ยวกินกับซอสมะเขือเทศเอาคราวนี้แม่จะให้พี่ตั้งใจมาเปิดอันนี้
ฮะเมื่อกี้ลองแอบจับไปนิดหน่อยแล้วครับ
แทมแทมแท
โอ้ย
ม
ควันมันยังมีอยู่เลยน่ากลัว
เอาเปิด
อุ้ยร้อนครับร้อน
ว้าย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
โอ้
ตอนนี้ไอ้ไฟร้อนๆมันไม่มีแล้วนะคะมันหยุดเดือดไปแล้ว นี่เราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมูมันสุกไหม ผักก็สุกนะ
ไหนจ๊ะ นี่
จ้าอยู่บนนั้น นี่ หน้าตามาม่า
เอาซอสมะเขือเทศไหม
ไม่เอาจ้ามันใส่ลงไปได้ด้วยเหรอลูก
ใส่ได้จ้ะ
ใส่ในมาม่าเนี่ยนะ
ใช่ ซอสมะเขือเทศกินกับมาม่าไม่อร่อย
นี่ไง
ยังกำลังจูดจูดเลย
อันนี้ของพี่ตั้งใจ มองกล้องหน่อย
อืม
<laughs> ลองชิมมาม่าดูไหม
ไม่เอาครับ
หน้าตามันดูไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอกลูก
หน้าตามันไม่ดูเผ็ดสำหรับแม่นะครับ สำหรับเด็กบางคนที่กินเผ็ดไม่ได้เนี่ย ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน
หมูสุกไหมน่ะ
ถูกกับ
และแล้วก็ได้ไข่เจียว
ไข่เจียวอร่อยมากเลยครับ
อืมหมูสุกแล้ว หมูชาบูที่แม่หมักไว้เมื่อกี้นะคะ อ่า เดี๋ยวแม่ลองชิมให้ดู มาม่าถ้วยร้อนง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 อน ใส่หมูชาบูทีแรกคิดว่าเป็นชาบูถ้วยร้อน นี่ไง อืม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ อืม เส้นสุกดีนะ มาเรามาชิมหมูกัน
ขอทำเส้นเหรอครับ
ชิมเส้นหน่อย อืมวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่พี่ตั้งใจขอลอง มาม่าแบบเผ็ด เดี๋ยวแม่จะล้างล้างเส้นให้ไม่ให้มันมีพริกผสม อ่า นี่เลย อู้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 
สล ไม่อด
ไม่เป็นไรทิ้งไปลูกอ้าวกินในนั้นกินแค่นั้นก่อน ชิมดู
ชิมหน่อยก็ได้ครับ
เป็นไงเป็นไงเผ็ดไหม อืม กินได้ใช่ไหม เอาอีกไหม ไม่เอาแล้วเหรอ
นอน
สรุปแล้ว มาม่าถ้วยร้อนของเรา หมูสุกนะคะ ผักก็สุกค่ะ แต่ถามว่าไฟมันแรงแค่ไหน มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะพี่ตั้งใจเนาะ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าผักสุกดีเลยค่ะ
อืม
ขนาดใส่ทีหลังเนาะ
ครับ
แม่ว่ามันก็น่าจะร้อนอยู่แหละ แต่แค่มัน ฟู่ได้แค่จุดเดียวก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยฟู่เท่าไหร่
ความจริงฟูเยอะมากเลย อืม
พี่ตั้งใจอีกสักหน่อยไหม
เอาสักหน่อยก็ได้ครับ
จ้า
เส้น อืม นั่นสักหน่อยแน่หรอครับอันนั้นมันเยอะหน่อยนะ
อ่าเอาเอาออกนิดนึง
ครับ นี่ครับนิดหน่อย
อืม ไม่กล้ากินเพียวๆหรอ
ไม่ใช่ครับ
เผ็ดไหม เก่ง อืม กินได้แล้ว เก่งมากเลยครับ โอ้โห และแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พี่ตั้งใจกินมาม่าเผ็ดได้ เย้ <laughs>